กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะอยู่ผมบิ๊กล้อสบัดกันเหมือนเดิมครับก็อย่างที่หลายคนขอไปนะครับว่าช่วยรีวิว S150RR หน่อยได้ไหม <laughs> วันนี้นะฮะเราก็มาเจอกับS150 ที่ทุกคนถามหากันนะครับผมแล้วก็จะมาอยู่กับเจ้าของรถนะครับน้องเอกนะครับผม
ครับก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเอกฮะ
ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับผม
โอ้โห ใครเห็นก็ต้องสะดุดตานะฮะว่ารถมันสีขาวอ่ะมันโอ้โห คิดได้ไงวะ ทำสีขาวอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชมของแต่งกันเลยดีกว่าว่า ของแต่งแต่ละอย่างเนี่ยคือราคามันเท่าไหร่ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกเลย
จริงจริงๆต้องพูดประวัติมันก่อนพี่
แนะนำหน่อยฮะ ประวัติ
ใช่ประวัติมันอ่ะ คือคันเนี้ยตอนแรกผมทำเป็น R6 ก่อน
อ๋อใช่
ผมแต่งชุดหน้า R6 คนก็จะจำเป็น R6 กัน
อ๋อ
ทีเนี้ยพอมันก่อนมาเป็นโฉมเนี่ย คือมันหลุดโค้ง
อ๋อใช่หลุดโค้งนะฮะ
ผมก็เลย นึกคือแต่งผมไม่อยากใส่แบบเดิมไง
อ๋อ
ใช่ผมก็เลย แบบแต่งยังไงดีวะแม่งไม่ให้เป็นของเดิมอ่ะ
<laughs>
ผมแม่งเกลียดของเดิมอ่ะ ก็เลย เชี่ย ใส่
ครับ
เอาครอบหน้า S1000 มาใส่เป็นของเดิมดีกว่า
เอ้ยรู้สึกว่าครอบหน้านี้จะเป็น S1000 2020 ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเป็นตัวใหม่เลยผมอะ
อือหือ
ถ้าเกิดสังเกตจะเห็นเลยอะมันเป็นรอย
<laughs> รอยลบตอนที่เป็น R6 ใช่ไหม
ใช่ แล้วผมยังแบบยังไม่ทำสีใหม่ยังไม่เก็บรายละเอียดพวกนี้ใช่
อ๋อ
เอาง่ายไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์
<laughs>
อันนี้ก็เดี๋ยวมาไล่จากชุดแฟริ่งก่อนครับ
เออ โอเคครับ ชิ้นแรกเลยมันจะเป็นชิ้นไหนเอ่ย
เป็นครอบหน้าครับครอบหน้าทรง
เป็นครอบหน้าเลย
S1000 ตัวล่าสุดครับ ผมได้มางานสีขาวมุก 1,700 บาท
โอ้1,700 บาท
1,700 ถ้วนใช่ครับผม แล้วก็จะชุดหน้าก็จะมีอุดกระจกเบียนย่าตัวนี้ผมจำราคาไม่แม่นแล้วนะ
ติดกระจก โอ้ไม่เป็นไรนะโอ้โห
เพราะตัวนี้ผมได้มานานมาก ตรงชุดหน้าเนี่ยที่เขาให้มาก็คือจะมี ครอบหน้าแล้วก็ตัวชิลมาพร้อมเลย
อ๋อ
คือครอบหน้าตัวนี้ใส่กับชิลเดิมไม่ได้ต้องใส่กับชิลที่ร้านเขาให้มาอย่างเดียว
โอ้โห
ครับผม แล้วก็จะมี วิงไฟ
มีไฟ
ใต้คาง
ใต้คาง
ตัวนี้รู้สึกจะ 1,300 อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจ
1,300
1,300 ตีมตัวกลมๆ
แค่วิงไฟใต้คางนะครับ 1,300ก็โหตีสองชิ้นก็3,000แล้วนะ
ใช่ครับ 3,000 แล้ว
3,000แล้วโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็ส่วน แฟริ่งข้าง
แฟริ่งข้าง
เป็นของเดิม
ของเดิม
หมด
ของเดิมหมด
ครับ แต่ว่าคือ R15 เนี่ยถ้าเกิดเป็นชิ้นเดิมเนี่ยไอ้ตรงชุดส่วนเนี้ย จะเป็นพลาสติกสีดำ
อ๋อ
ทีนี้ ผมมองดูแล้วว่าไอ้ชิ้นเนี่ยถ้าเกิดทำสีอ่ะ มันแบบทำให้รถดูเต็ม
อ๋อ
แบบเต็มมากๆเลย ผมก็เลย เอาไปทำสีมา สีขาวมุกทั้งคันก็ 3,500 3,500 ครับสีขาวมุกทั้งคัน
3,500 6,500โอ้โหเฉียดเฉียดหมื่นแล้ว
6,500 ได้ครับแล้วก็จะมีแต่งพวกเล็กๆน้อยๆมีไฟเลี้ยวทรงหยดน้ำอันนี้ของมาตรฐานเลยข้างๆ
ไฟเลี้ยว
แต่ผมจำราคาไม่แม่นก็ตกอยู่100 กว่าบาทนะครับไม่
อืม
แพงมาก
ไม่แพงเท่าไหร่
แล้วก็จะมีอกล่างอันนี้ก็เป็นส่วนของแฟริ่งแต่งน่าจะ
อกล่าง
ชิ้นที่2ของรถเลยผมซื้อมาแต่งนะอกล่าง ราคาก็อยู่ประมาณ 2,500 ครับ 2,500 งานสี
2,500
ใช่ครับผม
โอ้ ใส่อกล่างนี่โอ้โหเต็มเลยนะดูดิ
ใช่ R15 นี่แนะนำมากของแต่งชิ้นแรกควรเป็นอกล่าง
ควรเป็นอกล่างด้วย
ใช่ พอใส่ปุ๊บมันจะแบบโหมันโคตรดูเต็ม เต็มมากๆพี่
เฮ้ยมันหล่อนะใส่อกล่างแล้วมันโอ้โหดูแบบ
ใช่ครับ แม่งดูเต็มมาก
รถมันดูใหญ่ไปเลยอ่ะ
ใช่ พอไล่จากอกล่างขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็เป็นตัวแฟริ่งแต่งนะครับอันนี้เป็นครอบถัง
เห็นมีครอบถังด้วยอันนี้ครอบถังของ
อันนี้ภูมิใจเสนอมาก ครอบถังทรง
อะไรเอ่ย
R6 ของ
ทรง R6 อือหือ
เพจเดียยิ้มเจริญครับเพจ
<laughs>
อันนี้
มี
นี่จำร้านได้
อ่า
ถ้าเกิดเจ้าของเพจเข้ามาดูก็สปอนเซอร์ผมสักหน่อยนะ
<laughs>
ก็ปีกท้ายก็ได้พี่
ก็ฝากถึงแอดมินเพจนะครับผมช่วยมาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม ได้แล้วผมเดี๋ยวจะโปรโมทให้หนักๆเลย
ช่วยมาดูคลิปนี้ด้วย เออ
นะเดี๋ยวโปรโมทให้หนักๆเลย ตัวนี้ผมได้งานสีมานะสีขาวมุก 2,500 เอ้ย 3,000 3,000 ครับผม 3,000 ก็จะมีจุกจิกบนถังก็จะมีแค่
3,000 อือหือ
กันรอยฝาถัง
กันรอย
สติ๊กเกอร์คาร์บอนของ Shark Power อันนี้ก็นานแล้วมันมีขาวๆขึ้นขาวๆไม่นานแล้ว
อ๋อ แค่กี่ชิ้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ โอ้โหสี่ชิ้นก็ สวยแล้วนะ
นี่ก็ไล่มา ด้านล่าง
ด้านล่าง จะเป็นเกียร์
นี่ เป็นเกียร์โยงของโบชิครับ
ยงโบชิ
โบชิตีกลมๆก็ 2,890 อันนี้ผมแม่นเลย
2,890
2,890 ชิ้นนี้เป็นกาดคาร์บอนแท้
อือหือ
2,890 แล้วก็มีไล่มาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะมี
มาฝั่งนี้ฮะ
เป็นชุดฝั่งเบรกอันนี้ของโบชิปรับระดับได้ครับ
อืม
แล้วก็มี ฝากระปุกน้ำมันเบรกหลังของ RCB
อืม RCB
จริงๆมีชิ้นหนึ่งผมมันแต่ว่าอากาศมันบังไว้เป็นกระทุ้งหลังครับ
อ๋อ กระทุ้งหลัง
กระทุ้งหลัง RC อันนี้ก็ RCB เหมือนกัน อันนี้เป็นชุดของ
เห็น
RCB
เห็นว่ากล้อง
อันนี้ผมราคาผมไม่ค่อยแม่นนะกระทุ้งหลังมันน่าจะ1,800นี่ไม่ถึงหรอกมันเท่าไหร่วะ800กว่าบาท
เออเห็นอยู่
ผมไม่แม่นราคาเท่าไหร่นะผมจำไม่ค่อยได้
อืม
พอไล่จากลงจากเกียร์โยงมาก็จะเป็นท่อ
เป็นท่อ
จริงๆเนี่ยไอ้ถ้าเกิดเป็นคอเดิมมัน คอเดิมจากร้านเนี่ยมันจะออกมายึดตรงนี้
อ่าใช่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 
เป็น ยึดทางเดิมมันแต่ผมเห็นแล้ว
อ่า
มันไม่ใช่มันไม่สวยผมไม่ชอบทรงมัน
ไม่สวย <laughs>
ผมเลยไปให้ร้านแถวบ้านเขาต่อมาอีกนิดนึงเชื่อมเลสต่อมาหน่อย
อ่า
คอนี่ผมได้มา 1,500
1,500
คอเป็นคอบอมใช่ครับทั้งเส้น
ทั้งเส้น ทั้งเส้นคอบอมทั้งเส้นนะครับ 1,500
เป็นบอม เล็กๆอยู่ข้างในอ่ะโอ้ผมบัง
อ่าฮะ โอเคไม่เป็นไร
แล้วก็ได้ปลายมา 2,200
2,200
2,200
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อกันนะฮะ รอบเดินเบานะครับ นี่ไม่ใส่แคสลดเสียงนะครับไม่ใส่หัวกระสุนด้วย
ใช่ครับคือถ้าเกิดเป็นของเดิมมามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นจุกลดเสียงตรงปลายมันใช่
ใช่ ใช่ไม่ชอบหลายส่วนใหญ่ไม่ชอบ
ใช่ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ถอด
คือเบาเกิน
<laughs>
เอาง่ายเบาเกินคือมัน
เดี๋ยวลองเบิ้ลสักหน่อยนะ เขาจะด่ากูไหมเนี่ย <laughs> มาถ่าย
ก็จะมองไม่
ลองนี้หน่อย โอเคครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวเขาด่า
ดับ เดี๋ยวดับเครื่องก่อน <laughs>
ก็ถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ R6 คันนี้นะครับรู้สึกว่าจะไปอยู่ใน เพจของหลายๆเพจด้วยนะครับที่ตามที่ผมหามานะครับผมรู้สึกว่าใน TikTok ผมก็จะมีด้วยถ้าใครอยากดูนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็ ไปหาดูได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมชุดบนกันนะฮะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม มีอะไรฮะอันดับแรกฮะ
ชุดบนก็จะมี ชุด เบรกคลัตช์
เบรกคลัตช์
ใช่ผมได้มาหนึ่งชุดเลยฮะ
หนึ่งชุดเลย
เบรกคลัตช์ของ RCB
RCB เหมือนกัน
ครับผมได้มา 2,190 เป็น
2,190สำหรับชุดนี้
ตู้ปลา 14 มิลนะครับผม
ตู้ปลา 14 มิล
จริงๆผมว่าถ้าเกิดใครจะเล่นของแต่งของ R15 นะ เรา มองแบรนด์แท้ที่ราคามันถูกดีกว่า
อืม
ผมว่าดีกว่าแบรนด์แบบแบรนด์ก๊อปเกรด A ของพวก Adrenaline ของพวก แบรนด์ดังๆเขาอะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดออกนะตัดออกนะอันนี้ไม่ได้นะเดี๋ยว
ผมว่างาน <laughs> เซ็นเซอร์ชื่อแบรนด์นะพี่นะ
ช่องบินเดี๋ยวช่องบิน
ใช่ผมว่าเล่นงานแท้ที่ราคาถูกดีกว่าอย่าง RCB นะผมแนะนำเลยของเขาดีไม่มีรั่วไม่มีซึมแล้วก็มีรับประกันด้วย
อ่า มีรับประกัน
ใช่ ต่อมาก็เป็นอุดหัวโช้ค
อุดหัวโช้ค
ครับปรับ ระดับได้ของ GTR
GTR
ครับน็อตหัวโช้ค GTR
สีแดงแดงขาว
ก็จะมี น็อตจุกน็อตแผงคออันนี้ก็ผมก็เล่นสีแดงเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมได้มาราคาเท่าไหร่นะ
แผงคอ อืม
ชุดตัวนี้ แล้วก็มีจุกจิกก็จะมีแค่กันรอยแผงคอคาร์บอนครับแล้วก็กันรอยพวกเบ้ากุญแจ
อ่า ก็ชุดหน้าก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่โดยรวมคือสวยอ่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ
ใช่โดยรวมคือสวยอ่ะ อื้อหือสุดยอดเลยคันนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมที่อยากจะขอคำแนะนำนะครับในการแต่งทรงนี้ฮะแต่งทรง S1000 แต่งทรง R6 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงๆ นะฮะ ก็สำหรับ Facebook หรือช่องทางการติดต่อของน้องเอกนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับผมก็ ไปสามารถติดตามกันได้นะครับผม R6 คันนี้สวยจริงๆครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ บิ๊ก ล้อสะบัดกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ไปด้วยนะครับผมฝากถึงเจ้าของเพจนะฮะของเพจแต่ละชิ้นนะฮะถ้าเห็นรถคันนี้นะครับช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้น้องเขาด้วยนะครับผม
นะครับขอปีกท้ายหล่อๆตรง
เอาขอปีกท้ายหล่อๆโอ้โห
R1 นะ ผมจะโปรโมทให้เต็มที่เลยพี่นะขอปีกท้าย <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
Let it rain. Let me talk to him.